สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
ขบวนการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนที่มีทั้งพ่อค้า ข้าราชการและนักการเมือง หลังพบมีการจ่ายส่วยให้กับอดีตนายตำรวจระดับสูงที่ถูกดำเนินคดีอยู่ในเวลานี้ เส้นทางเงินบาปจากส่วยน้ำมันเถื่อนมีที่มาที่ไปอย่างไร รัฐจะมีมาตรการแก้ปัญหาแบบไหน ไปติดตามเรื่องนี้ครับ
เล็กเว้ง ร้องวันวันรอยก็ไม่ได้ น่าจับเหลา
บนแผ่นดินด้ามขวานไทย ติดฝั่งทะเลทั้งด้านอ่าวไทยและอันดามัน พื้นที่มีการค้าน้ำมันเถื่อนทั้งทางบกและทางทะเล นับตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมา สินค้าหนีภาษีในพื้นที่ภาคใต้ มีต้นทางมาจากประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย แต่ที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับนายทุนมากที่สุดก็คือน้ำมันเถื่อน
เจ้าของโกดังใช่ไหมเรา ไม่ใช่ครับเจ้าที่อย่างเดียวเจ้าที่อย่างเดียวแล้วมีอะไรแล้วคุณจะบอกเขาทำไม บอกบัญชีอย่างเดียวว่าเจ้าที่บัญชี ที่ไหน
เส้นทางการนำเข้าน้ำมันเถื่อนมีทั้งทางบกและทางทะเล เส้นทางบกรู้จักกันในชื่อกองทัพสัตว์ เริ่มจากกองทัพมด จะใช้ชาวบ้านลักลอบขนจำนวนไม่มาก ลูกค้าเป็นผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ กองทัพหนูใช้รถยนต์ดัดแปลงถังน้ำมันเข้าไปเติมในประเทศเพื่อนบ้าน แล้วนำมาขายตามปั๊มข้างทาง กองทัพม้าใช้รถบรรทุกน้ำมัน รถห้องเย็นดัดแปลง ส่งขายตามเรือประมง กองทัพสัตว์ผ่านด่านศุลกากรพรมแดนไทยมาเลเซียที่อำเภอสุไหงโกลก อำเภอตากใบ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส อำเภอสะเดา อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ประชาชนในพื้นที่เห็นและรับรู้ว่ารถยนต์ดัดแปลงนับพันคัน รวมทั้งรถบรรทุกวิ่งผ่านจุดตรวจศุลกากรและตำรวจโดยไม่มีการจับ เพราะจ่ายส่วยให้กับหน่วยงานเหล่านั้นแล้ว แต่ถึงแม้ถูกจับจะมีคำสั่งจากนายให้ปล่อยไป เม็ดเงินจ่ายส่วยน้ำมันเถื่อนทางบกเพียงแค่หลักร้อยล้านบาทต่อเดือน ไม่เหมือนกับส่วยน้ำมันเถื่อนทางทะเล หรือที่รู้จักกันในชื่อกองทัพช้าง โดยเฉพาะด้านอ่าวไทยจะมีเรือเดินสมุทรบรรทุกน้ำมัน จอดบริเวณน่านน้ำสากล แล้วขายให้กับเรือประมงดัดแปลงในราคาลิตรละ 18-19 บาท โดยที่เรือประมงดัดแปลงจะนำน้ำมันมาขายให้กับเรือประมงชายฝั่ง รวมทั้งขายให้กับประเทศเพื่อนบ้านในราคาลิตรละ 25-26 บาท ขึ้นอยู่กับระยะทาง ในราคานี้จะถูกส่งเป็นส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ส่วนกลางลิตรละ 6 บาท ลูกค้าน้ำมันเถื่อนเริ่มตั้งแต่จังหวัดสงขลา นราธิวาส ปัตตานี นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี เรื่อยไปจนถึงประจวบคีรีขันธ์ ทางด้านฝั่งทะเลอันดามัน เริ่มตั้งแต่จังหวัดสตูล ตรัง ภูเก็ต และระนอง ซึ่งเป็นพื้นที่นำเข้าน้ำมันเถื่อนมาจากมาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย จำนวนน้ำมันเถื่อนทางทะเล ประมาณการกันว่ามีไม่ต่ำกว่า 10 ล้านลิตรต่อวัน น้ำมันเถื่อนในทะเล ขบวนการจะต้องจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ เพราะไม่เช่นนั้น เรือแทงเกอร์ที่ลอยลำอยู่บริเวณน่านน้ำสากล ก็จะถูกตามราวี จนเส้นทางการค้าน้ำมันเถื่อนและการเงินไม่ลื่นไหล โดยหน่วยงานที่จะเป็นผู้ประสานในการจัดเก็บส่วยน้ำมันเถื่อนกลางทะเลคือตำรวจน้ำ หน่วยงานที่สังกัดสำนักงานตำรวจสอบสวนกลาง นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รับทราบข้อมูลเรื่องนี้ระหว่างลงตรวจราชการในพื้นที่ภาคใต้ จึงมีคำสั่งให้ส่งรายชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องไปที่ต้นสังกัด เพื่อดำเนินการตามกฎหมายโดยไม่ละเว้น
ผมเห็นแล้วมันมีรายชื่อในกระดาษมาแผ่นหนึ่งเขียนชื่อตรงนี้เอามาพิสูจน์ดิ ตอนนี้เอาออกมาพิสูจน์ก็ต้องรับการสอบกันออกมาไป10 เอก 10 โท 10 อะไรก็ว่ามานะจะส่งใครล่ะเอามา อย่ามาพูดลอยๆไม่ได้ต้องแก้คนพวกนี้ออกมาให้ได้
การจ่ายส่วยเพื่อซื้อไฟเขียวทางธุรกิจนอกระบบ หรือส่วยน้ำมันเถื่อน จ่ายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากถึง 22 หน่วย แต่ที่ถูกจัดหนักที่สุดไม่ใช่ตำรวจในท้องที่ แต่เป็นการจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่ามาจากสอบสวนกลาง หน่วยงานที่อ้างว่ามาจากสอบสวนกลาง จะมีการตั้งชุด ปนม. หรือปราบน้ำมันเถื่อน ที่เป็นของสอบสวนกลาง และเป็นของกองปราบที่เดินสายเรียกเก็บส่วยในพื้นที่ภาคใต้มีไม่ต่ำกว่า 12 ชุด
ส่วยน้ำมันเถื่อน ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ พลตำรวจตรีบุญสืบ ไพเถื่อนแล้วก็พลตำรวจตรี โกวิท วงศ์รุ่งโรจน์พวกนะครับเราได้รับข้อมูลบัญชีส่วยว่าได้จ่ายเงินให้กับใครบ้างนะครับบัญชีเหล่านี้เนี่ยเป็นบัญชีซึ่งฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายทหารและตำรวจซึ่งเข้าทำการตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหานะครับแล้วก็ได้ยึดมาเป็นหลักฐานผมก็ได้รับมอบหมายมานะครับนี่คือ บัญชี ที่ ยึดได้จากบ้านผู้ต้องหานะครับที่เสียโจ้เนี่ยที่ผมได้ ทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยมีทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นก็ชื่อเล่นเป็นใครที่ผมเอ่ยชื่อมาเช่น รองโสผู้กำกับโยก ผมเชื่อว่าใน กองบังคับการตำรวจน้ำ ผมพูดแค่นี้ก็รู้กันทั่วหรือแม้แต่น้องๆสื่อมวลชนก็คงจะทราบดีว่าเป็นใคร
การสอบสวนเส้นทางเงินบาปจากธุรกิจน้ำมันเถื่อนในความรับผิดชอบของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินมีอันต้องสะดุดเพราะไม่ได้รับความร่วมมือจากตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยิ่งทำให้กระบวนการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนเหิมเกริม
ปง.ให้ เร่งรัดคดีที่ เกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนแต่มันหยุดนิ่ง ไม่มีการดำเนินการต่อจนกระทั่งทำให้ ทางปปง.ไม่สามารถ ทำงานได้ต่อไปนะครับผมก็ได้ออกคำสั่งนะครับหนังสือฉบับนี้ได้รับเมื่อวานนี้ก็ได้ออกคำสั่งไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการสอบสวนเร่งรัดนะครับให้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว
หลักฐานที่กอรมนภาค 4 ส่วนหน้าโดยชุดปราบปรามภัยแทรกซ้อน DSI เข้าตรวจค้นและยึดเอกสารจากเรือน้ำมันเถื่อนภายในห้างหุ้นส่วนจำกัดสหทรัพย์ทวีค้าไม้อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ของสหชัยเจียนเสริมศิลป์หรือเสียโจ้ผู้นำเข้าไม้จากต่างประเทศและเจ้าของเรือประมงหลายลำพร้อมๆกับทำธุรกิจค้าน้ำมันในทะเล อีกทั้งยังมีธุรกิจในมืออีกหลายอย่างเมื่อเดือนตุลาคม 2555 พบโพยจ่ายส่วยมีรายชื่อเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานรวมถึงเจ้าหน้าที่ DSI 3 ราย
ทุกฝ่าย แม้แต่ หน่วยงานที่อยู่บน บกบนฝั่งก็มีส่วนที่ได้รับผลประโยชน์จากกระบวนการน้ำมันเถื่อนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านให้ความสำคัญมากที่ท่านสั่งให้มีการตรวจสอบ ว่าเจ้าหน้าที่ DSI มีส่วนรู้เห็นหรือไม่ใครก็แล้วแต่ที่ไปมีส่วน หรือเกี่ยวข้องหรือได้รับผลประโยชน์จากกระบวนการผิดกฎหมายก็ควรที่จะได้รับโทษทัณฑ์ตาม กฎหมาย
มีการรายงานนะคะจากศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาตามลำดับ ก็จะรายงานให้เห็นถึงข้อมูลในเชิงลึกลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการนำเสนอเพื่อที่จะให้ทางกรมได้พิจารณาเพื่อหาแนวทางในการตรวจสอบกรณีของการที่ ให้ผลประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ซึ่งจะเป็นใครบ้างก็ไม่ทราบส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะของตัวย่อหรือเป็นเหมือนชื่อเล่นอะไรลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าที่เกี่ยวกับ DSI บังเอิญมาขีดว่า DSI อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะต้อง ในฐานะที่เป็นอธิบดีก็ต้องคงมาดูแลเรื่องนี้ค่ะให้เป็นที่ประจักษ์เพราะจะเป็นการพิสูจน์ทราบด้วยนะคะว่าใช่คนของ DSI ไหมหรือเป็นการแอบอ้างเราจะได้ เคลียร์กับสังคมค่ะ
เสี่ยโจ้เป็นนักธุรกิจที่ฝ่ายความมั่นคงรู้จักเป็นอย่างดีโดยเฉพาะเรื่องน้ำมันเถื่อน การค้นพบเอกสารการจ่ายส่วยที่ระบุชื่อจริง ยศ ตำแหน่ง เลขที่บัญชีธนาคาร และจำนวนเงินต่อเดือนตั้งแต่นายดาบจนถึงนายพล อีกทั้งยังมีชื่อของพลเรือนที่เป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากร ตั้งแต่นายด่านไปจนถึงผู้อำนวยการทางทะเล มีตัวเลขตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักหลายสิบล้านบาทต่อเดือน รายรับจากส่วยน้ำมันเถื่อนของเจ้าหน้าที่ประมาณกันว่ามีไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาทต่อเดือน เสี่ยโจ้ซึ่งถูกออกหมายจับขณะนี้หลบหนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนเครือข่ายน้ำมันเถื่อนเสี่ยโจ้หยุดการเคลื่อนไหวชั่วคราว
ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษท่านก็ให้นโยบายว่าเราก็ติดตามข้อมูลข่าวสารในขณะเดียวกันก็ต้องสนับสนุนข้อมูลที่เรามีอยู่ให้ทางฝ่ายตำรวจนะคะแล้วภายหลังจากสอบสวนเสร็จเนี่ยค่ะทางปปงกับ DSI ก็คงมาร่วมกันในการที่จะไปดำเนินการเรื่องการยึดอายัดทรัพย์สินต่อไปคดีนี้เท่าที่ได้หารือนะคะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ให้นโยบายชัดเจนนะคะว่าเมื่อ ทางตำรวจได้ดำเนินคดีในเรื่องนี้มาแล้วก็ใกล้จะสิ้นสุดการสอบสวนแล้วเนี่ยค่ะก็คงเป็นเรื่องที่ทางตำรวจก็ดำเนินการไป
เจ้าที่บอกมา จะใครจะใหญ่แค่ไหนก็ไม่ได้ประเทศไทยมันมีกฎหมายอยู่ ใครจะมียศใหญ่ใครจะมีตำแหน่งหน้าที่ถ้าทำความผิด แล้วก็ไปร่วมการกระทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกลงโทษ เข้าใจไหม
ตราบใดที่ข้าราชการเรียกรับผลประโยชน์ กินตามน้ำ กินทวนน้ำ ไม่มีวันที่ธุรกิจผิดกฎหมายจะหมดสิ้นไปจากประเทศไทย คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และเว็บไซต์ Nation TV พร้อมแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook เพื่อลุ้นรับเสื้อรายการสัปดาห์ละ 5 ตัว